ต่อมานะครับ แก้สองสมการนี้ร่วมกัน เพื่อให้ตัวแปร b หายไป น้องเอาสองสมการนี้มาบวกกันนะครับ a กำลังสองบวก a กำลังสองน้องก็จะได้ สอง a กำลังสอง ลบ สอง a บวกศูนย์น้องก็จะได้ลบ สอง a บวก b กำลังสอง รวมกับลบ b กำลังสองก็จะหายกันไปนะครับ เท่ากับ สิบเก้าบวกกับลบเจ็ดน้องก็จะได้เป็น สิบสองนะครับ ต่อมานะครับน้องก็เอาสองหารตลอดสมการ ตรงนี้สองจะหายไป ตรงนี้สองจะหายไป สิบสองหารสองน้องก็จะได้หกนะครับ ต่อมานะครับน้องทำให้ข้างหนึ่งเป็นศูนย์โดยให้สัมประสิทธิ์ข้างหน้าตัวแปรยกกำลังสูงสุดเนี่ยมีค่าเป็นบวก น้องย้ายหกมาไว้ข้างนี้ก็จะกลายเป็นลบหก ต่อมานะครับน้องมาแยก factor กำลังสองนะครับน้องก็แยกได้สองวงเล็บ หน้าคูณหน้าได้หน้า น้องก็จะได้เป็น a คูณกับ a นะครับ หลังคูณหลังได้หลัง น้องก็จะได้เป็นลบสามคูณกับบวกสอง ใกล้คูณใกล้ได้ลบ สาม a ไกลคูณไกลได้ สอง a ลบ สาม a บวกกับ สอง a น้องก็จะได้ลบ a ก็จะได้ตัวกลางนะครับ ดังนั้นน้องก็แยก factor ถูกแล้วนะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้ a มีค่าเป็นสาม กับ a มีค่าเป็นลบสองนะครับ สมการนี้นะครับ น้องย้ายสองลงมาหารยี่สิบสี่ น้องจะได้เป็น สิบสอง ถ้าเกิด a เป็นสาม น้องก็จะได้ b เป็น สามคูณสี่ได้สิบสอง b ก็ต้องเป็นสี่นะครับ ถ้าเกิด a เป็นลบสอง น้องก็จะได้ b เป็น ลบสองคูณลบหกน้องก็จะได้เป็นสิบสองนะครับ ดังนั้น b ก็จะเป็นลบหก แล้วตกลง a b เป็นอันไหนกันแน่ครับเนี่ย น้องลองเอา ab มาแทนค่าในสมการนี้ดูนะครับ ถ้า a เป็นลบสอง ลบสองกำลังสองน้องก็จะได้สี่ ลบกับ ถ้า b เป็นลบหก ลบหกกำลังสองน้องก็จะได้สามสิบหก เท่ากับลบเจ็ด สี่ลบสามสิบหกน้องก็จะได้ ลบสามสิบสองนะครับ ซึ่งลบสามสิบสองเท่ากับลบเจ็ดมันก็ไม่จริงนะครับ ดังนั้น a เป็นลบสอง b เป็นลบหกก็จริงไม่จริง อ่าแล้วถ้าเกิด a เป็นสามล่ะ a เป็นสาม สามกำลังสองน้องก็จะได้เก้า ลบกับ b เป็นสี่ สี่กำลังสองน้องก็จะได้สิบหก เท่ากับลบเจ็ด เก้าลบสิบหกน้องก็จะได้ ลบเจ็ดนะครับ ลบเจ็ดเท่ากับลบเจ็ดก็จริงนะครับ ดังนั้น a เป็นสาม b เป็นสี่จึงถูกต้องนะครับ ดังนั้นน้องก็จะได้แล้วนะครับว่าจำนวนเชิงซ้อน z เนี่ยก็จะมีค่าเป็น สามบวก สี่ ไอ จากที่น้องได้ค่า z มาแล้วงั้นน้องมาหาค่าของ z สังยุคส่วนด้วยหนึ่งบวก i กัน z เท่ากับสามบวก สี่ ไอ z สังยุคก็ต้องมีค่าเท่ากับ สาม จากบวก สี่ ไอ ก็กลายเป็นลบ สี่ ไอ นะครับ ส่วนด้วยหนึ่งบวก i น้องเอาหนึ่งบวก i มาหารทั้งสองข้าง เอาต่อมาน้องก็ไม่ควรให้ตัวส่วนติด i นะครับ น้องเอาสังยุคของตัวส่วนเนี่ยมาคูณ สังยุคของตัวส่วนก็คือสังยุคของหนึ่งบวก i ก็คือหนึ่งลบ i ซึ่งคูณส่วนเนี่ยน้องก็ต้องคูณเศษด้วยนะครับ ดังนั้นเศษน้องก็ต้องคูณด้วยหนึ่งลบ i ด้วย ต่อมานะครับ สังยุคคูณกัน น้องใช้ความรู้พื้นฐานที่ว่า วงเล็บ a บวก bi คูณกับวงเล็บ a ลบ bi จะมีค่าเท่ากับ a กำลังสอง บวกด้วย b กำลังสอง ซึ่งตรงนี้นะครับน้องเมื่อเทียบกันแล้ว a ก็คือหนึ่ง b ก็คือหนึ่งนะครับ ดังนั้นวงเล็บหนึ่งบวก i คูณกับวงเล็บหนึ่งลบ i ก็จะมีค่าเป็น หนึ่งกำลังสองบวกด้วยหนึ่งกำลังสอง หนึ่งกำลังสองมีค่าเป็นหนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งมีค่าเป็นสอง ต่อมานะครับวงเล็บสามลบสี่ i คูณกับวงเล็บหนึ่งลบ i น้องก็จากการคูณแจกแจงเลยครับ สามคูณหนึ่งได้สาม สามคูณลบ i ได้ลบสาม i ลบสี่ i คูณหนึ่งได้ลบสี่ i ลบสี่ i คูณลบ i ลบคูณลบได้บวกนะครับ ได้เป็นบวกสี่ i กำลังสอง ซึ่งจากความรู้พื้นฐานนะครับ i กำลังสองเนี่ยก็ต้องมีค่าเป็น ลบหนึ่งนะครับ สี่คูณลบหนึ่งได้เป็นลบสี่ ต่อมานะครับส่วนจริงก็ทำกับส่วนจริงส่วนจินตภาพก็ทำกับส่วนจินตภาพ สามลบสี่ได้เป็นลบหนึ่ง ลบสาม i ลบสี่ i น้องก็จะได้ลบเจ็ด i นะครับ ทั้งหมดนี้ส่วนสองน้องก็จะการแยกเศษเลยครับ ดังนั้น z สังยุคส่วนด้วยหนึ่งบวก i ก็จะมีค่าเป็นลบหนึ่งส่วนสองลบเจ็ดส่วนสอง i นะครับ ส่วนจริงของมันก็คือลบหนึ่งส่วนสอง และส่วนจินตภาพของมันก็คือ ลบเจ็ดส่วนสอง ดังนั้นผลบวกของส่วนจริงและส่วนจินตภาพก็จะเป็น ลบหนึ่งส่วนสอง บวกกับ ลบเจ็ดส่วนสอง บวกเจอลบก็จะเป็นลบนะครับ ลบหนึ่งลบเจ็ดน้องก็จะได้ลบแปด ดังนั้นน้องก็จะได้เป็นลบแปดส่วนสอง ลบแปดหารสองน้องก็จะได้ลบสี่นะครับ ดังนั้นนะครับน้องผลบวกของส่วนจริงและส่วนจินตภาพ จึงมีค่าเป็นลบสี่ ลบสี่ก็จะตรงกับตัวเลือกที่สองดังนั้นข้อนี้น้องจึงตอบข้อสอง โอเคนะครับ